เราได้ดอกแล้ว เราไป วาดต้นก่อนไหมคะ อ่ะ ไปวาดลำต้นก่อน ปิดตาก่อนนะ บวก layer ปรับ brush ให้ให้ได้เท่าเดิมก่อนเนาะ ไปที่ brush ปากกา marker แบบแข็งนะ อ่ะ ปรับ brush ลงไปเล็กๆหน่อย สิบสักสิบสักสิบเอ็ดก็ได้เนาะ เอออันนี้ทำไง เอาเป็นแบ่งครึ่งแล้วกันนะคะ เออแล้วก็ไง สีเขียวใช่ไหมคะ แคคตัสสีเขียวเนาะ ประมาณหน่อย ประมาณนึง มนๆหน่อย เขาจะอ้วนๆเนาะ เอางี้ไหม จะมี อ่ะ อันเดียวข้างเดียวเนาะ ก็จะเป็น อย่างนี้เนาะ อ่ะ เราได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลาก ลากมาตรงๆหนึ่งเส้น ไม่ต้องตรงเป๊ะ อ่ะ จากหัวถึงท้ายนี่นะ ต่อไปอันนี้ ตรงแล้วใช่ไหม อันนี้มันตรงไปเนาะ เราก็อาจจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โค้งแบบนี้นี่ อ่า นี้ก็ได้นะ ไม่ต้องตรงเป๊ะ ได้สีเขียวแล้ว เสร็จแล้วเราก็เทสีไปเลย เทสี อ่ะ เดี๋ยวก่อน เทสีแบบสลับแล้วกันเนาะ อ่ะ เอาอันนี้เทสีสลับเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสีตัวนี้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เราเปลี่ยนสีเป็น เราไปลบมันก่อน เอาไป เราใช้ปากกา ใช้บัตรนั้นอะ ใช้บัตร ปากกา marker แบบแข็งนี่แหละ แล้วก็ เอาสีที่มันสว่างขึ้นมานิดนึงเนาะ ตัดมันก่อน นี่ กั้นสีมันก่อน นี่ กั้นมันสักก่อน อ่ะ อันนี้ด้วย อันนี้แล้วกัน อันนี้ด้วย กั้นสีมันก่อนเลย <laughs> อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปหยอด นี่ เทสี เหมือนแตงโม อ่า ตรงนี้ด้วยนะ ที่เส้นแล้วก็ไปเท เท อ่า อืม ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปที่บรัชนะคะ อ่า แล้วก็ไป ไปที่อันนี้ก่อน อัลฟาล็อกก่อนเนาะ จะได้ทำงานได้ง่ายนะ ไปบัตรให้ปรับให้มันใหญ่นิดนึงเนาะ แล้วไปรูปเนี่ย เอาไอ้ตัว ตัวเส้นเนี่ยออกนะคะ รูปออก รูปรอยต่อออกนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ยางลบนะ ปรับให้มันเล็กแล้ว โอเคอ่ะทีนี้เราก็มาลบมาแต่ง มาแต่งตรงที่มัน ไม่เรียบร้อยนะเมื่อกี้ แล้วถ้าใครจะทำให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกก็ทำทำได้เลยนะคะ ขออภัยค่ะไปที่บัตรอีกทีนึง ปรับให้เล็กๆ แล้วก็ดูดสีตรงนี้นะคะ อ๋อไม่ได้มัน alpha lock อยู่อ่ะปลด alpha lock ก่อน อ่าแล้วก็ไปแต่งแต้มมันเนาะ ปรับอีกหน่อย อันนี้ดูดสีอันนี้นะคะ ใส่ให้มันเรียบร้อย อ่าตรงนี้ด้วย โอ้ตรงนี้ต้อง alpha lock ค่ะ อ่ะดูสีนี้ <laughs> ปลดปลด alpha lock ถ้ามันเป็นสีขาวมันต้องปลด alpha lock โอเค อันนี้ โอเค ได้แล้วแหละอ่ะได้แล้ว ได้สีแล้วนะ แล้วก็มาลากเส้นตามเส้นนี้เลยนะคะ ค่อยๆลากไป ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ประมาณหนึ่งแล้วก็ต่อเส้นทีหนึ่งก็ได้นะ ประมาณหนึ่งแล้วต่อเส้นทีหนึ่งอ่ะ อันนี้หนึ่ง อันนี้ต่อเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก่อน ให้ตรงนิดนึง มองไม่เห็น ขาตั้งกล้องมันบังอยู่อ่ะ จุ้งอ่า อีกอันนึง ค่อยๆลากค่ะ ว่าชมใจร้อน ค่อยๆลาก นี่ อ่าเดี๋ยวค่อยลบอ่าลบอันนี้ก่อน ดูดสีตรงนี้ แล้วก็ลบมันก่อนนะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้ใหม่ ไปที่ประวัติสี อ่าทีนี้ก็ ลากยาวได้ถ้ามัน ใกล้มันเล็ก อ่าตุ้งตุ้งโอเค อันนี้ด้วยไหมอ่ะอันนี้ด้วยเนาะ ริมริมด้วยอ่าริมริมด้วย ริมริมด้วยเด้อ ตรงนี้ก็ดูดสีทำให้มันเรียบร้อยกันนะ อ๋อตรงนี้ด้วยนี่เอาไม้ ขอบนี้ด้วยนะคะ ใครได้แค่ไหนก็ต่อเอา ใครลากยาวไม่ได้ก็ต่อต่อเอานะคะ เล็กมั่งใหญ่มั่งไม่เป็นไรนะ โอเค พยายามอย่าหมุนอย่าหมุนเยอะเนาะลืมตัวถ้าเราหมุนเยอะ มันก็แปลกนะอันเนี้ยเขาก็จะ สูญเสียความคมชัด ลงไปหน่อยหนึ่งทีละหน่อยทีละหน่อยไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาแก้ไขหรือยังนะแอปเนี้ย ก่อนหน้านี้จะเป็นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ชุ่งได้แล้วนะคะ ค่ะต่อไปนะคะอ่ะเราก็ไปที่บัตร อะไรดีอะ หัวจุ่มแบบแข็งแล้วกันเนาะอ่า ก็ ปรับให้ใหญ่หน่อยนึง แล้วเราก็ไปอย่างนี้ค่ะอ้าว เอาสีก่อน โอเค นี้ อ๋อมันกลืนไหมมันกลืนไหมคะ ไม่กลืนหรอกไหมอ่ะปรับอีกนิดนึงก็ได้ค่ะให้เขาเข้มกว่านิดนึง นิดนึงอ่ะ ตรงไหนที่มันเป็นรอยต่อแล้วเราก็ไปใส่ ใส่ขาให้เขานี่อย่างนี้ เราต้องไปอันปิดปิดอัลฟาล็อกก่อนนะคะไม่งั้นวาดตรงนี้ไม่ได้นะ นี่ เนี่ยเริ่มไม่ตรงแล้วนะ อ่ะติ้ง ตึงตึงตึง อืมอันนี้ด้วยนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช้แบบเดียวกับป้าชมก็ได้นะคะ ใช้อย่างอื่นลายอื่นได้หมายถึง ใช้บัตรแบบอื่นหรือว่าไอ้รูปทรงอื่นได้นะคะแคคตัสมันมีหลายรูปทรงนะ นี่ได้แล้วอ่ะอันนี้อ่ะ อันนี้ลบอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็ต้องปรับบัตรให้เล็กลงนิดนึงอ่ะดูดสีอันนี้ อ๋อใช่ดูดสีอันนี้โอเค ต่อไปก็อันนี้ละกันโอ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปค่ะ ปรับบัตรให้เล็กนิดนึง อืม โอเค ทีนี้เราได้ต้นและเราได้ดอกแล้วเดี๋ยวก่อน เราก็ เอาดอกนี่นะคะ มา คัดลอก เออเสร็จแล้วเราก็ปิดตาตัวนี้นะ ไปที่ลูกศรสี่ทิศ แล้วก็ ย่อเขาอ่ะ ก็ติ๊กถูกแล้วก็เปิดตาอันนี้นะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ลูกศรสี่ทิศเลื่อนเข้ามาค่ะ อ่าให้เขาอยู่ตรงไหนดีให้เขาอยู่ตรงประมาณนี้เนาะ ติ๊กถูกอ่าแล้วก็เลื่อนให้เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนเหนืออันนี้อ่าโอเค แล้วเอาไปที่อันนี้เครื่องหมายนี้ รูปรูปแบบมุมมองนะ อ่าแล้วก็ไปดัดเขาก็ได้นะ ให้เขาหันไปข้างข้างข้างโน้นเนาะเออ อ่ะติ๊กถูก ให้เขาหันไปด้านนั้นละอ่ะไปใหม่ ไปที่ลูกศรสี่ทิศใหม่ จะขยับเขาอ่ะเอาเอาอันแรกให้เป็นสีฟ้านะเราจะขยับเขาเราไม่ดัดละอันนี้ หนึ่งอัน ย่อ เอาปากกาก็ได้นะคะย่อ อ่ะ สมมติสมมติว่าได้ละหนึ่งอันตึง อันที่สองอันที่สองจะทำยังไงดี เดี๋ยวปิดตานี้ก่อนนะ ทีนี้เราก็เอาไอ้ตัวนี้กับตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในแฟ้มในโฟลเดอร์นะะเพิ่มโฟลเดอร์นะ ก็ลากเขาลงมาใส่ ลากตรงสามขีดนะ ะยุบมันเสร็จแล้วมาปิดตาก่อนแล้วก็มาเปิดตาตัวนี้ค่ะ ลองเอาตัวนี้ออกสิเออเอาตัวนี้ออก เอาตัวไหนออกอีกเอาตัวนี้ออกโอเค แล้วก็เห็นไหมมันเป็นรูปร่างนี้แล้วก็เอาตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยสีส้มนี่แหละ ไปคัดลอก คัดลอก layer เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ไปลูกศรสี่ทิศ ไปที่มุมแล้วก็หมุนอ่า แล้วก็ติ๊กถูก นี่เราอาจจะปรับมันหน่อยนึงก็ได้นะให้มันแบบ ให้มันบิดสักหน่อยมันจะไม่เหมือนกัน บิดเบี้ยวได้เลย ถ้าไม่พอใจอ่ะลูดลูดตรงนี้ไปอีกได้นะคะให้มันเป็นแบบ อย่างนี้ก็ได้นะคะ สมมติว่า สมมติว่าสวยแล้ว บิดเบี้ยวไป อ่ะได้หนึ่งอัน ยุบมันค่ะยุบมันก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปตรงนี้แหละ ไปที่นี่เราไปตรงนี้นะคะเพิ่มโฟลเดอร์เพิ่ม layer จากโฟลเดอร์เห็นไหมไปคัดลอกมันปิดตา ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำ เราย่อมันก่อนนะอ่าติ๊กถูก เปิดตาตัวนี้ แล้วก็ไปที่ลูกศรสี่ทิศเนาะ เราจะให้เขาอยู่ตรงไหน เอาขึ้นมาก่อนอ่ะติ๊กถูกก่อน ให้เขาอยู่ข้างบนนะ โอเค ไปลูกศรสี่ทิศ เออไปที่ตรงนี้ไปที่รูปแบบมุมมองเราจะ ทำให้เขาลองลอง ลองทำให้เขา อาหันมาทางนี้มั่ง หันมา คล้ายว่าคล้ายๆว่าเขาจะหันไปทางนู้นเนาะอ่ะ ได้ไหม โอเค ได้แหละ ติ๊กถูกไปก่อนตุ้ง อืม เราลองเพิ่มโฟลเดอร์คัดลอกคัดลอก layer สิอีกทีหนึ่งแล้วเอาตัวนี้ ดัดอีกทีสิ เออ หมุนมั่งเออให้เขาดูหนาๆเนาะ ติ๊กถูกไปก่อนติ๊กถูกเสร็จแล้วเราก็ ลองปรับไอ้ตัวนี้มุมมองอีกทีหนึ่งสิ ยังไงดี อ่ะ โอเคให้มันดูหนาๆขึ้นนิดนึง ติ๊กถูกเริ่มไปไหนแล้วเนี่ย เริ่มไปไหนละ อ้าวต่อค่ะ ทีนี้เราเดี๋ยวจะมีดอกตูมสักหน่อยหนึ่งนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเอาสองอันนี้นะคะ อันนี้ลงมาทับกันก่อนให้เป็นดอกเดียวเสร็จแล้วก็เอามาอยู่ในโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็พับมันไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาตัวไหนดีล่ะ เอาตัวนี้แล้วกันอ่ะโอเค ตัวนี้ดีนะที่ไม่ทิ้งอ่ะปิดตาตัวนี้หน่อย เอาตัวนี้ อ่ะรวมมันเอาตัวนี้นะรวมมัน เอามาทับกันอ่ะเสร็จแล้วออกออกมาจาก โฟลเดอร์เนาะเอาโฟลเดอร์ทิ้งไปก่อนเดี๋ยวจะงงอ่ะเรา ตอนนี้เราจะเราก็เป็นดอกนี้ดอกเดียวนะเนี่ยดอกนี้ดอกเดียว เสร็จแล้วเราก็จะเอาให้มัน คืออยากจะได้ให้เป็นดอกตูมที่จริงเราวาดเอาก็ได้นะแต่เรา <laughs> อยากทำแบบนี้อ่ะลองลองทำดูนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราเอาเอาแค่นี้ เอาสักสามสี่กลีบเนาะ ลบมันก่อนแล้ว ลบมันก่อนแล้วกันนะคะ โอเคปากกา marker แบบแข็ง ลบไป แล้วก็ไปปรับบัตรให้เล็กๆแล้วก็ไป ดูใกล้ๆอ่า แล้วก็ไปลบให้ประณีตหน่อยนะ ลบให้ประณีตนิดนึงอ่าโอเค โอเคแล้วอ่ะเลยลองไปดูซิ ไปบีบเขาดูไหมอ่ะมุมมองเราใช้มุมมองนะ ประมาณนี้ ได้ไหมเอ่ย อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ บิดไปบิดมาได้นะติ๊กถูกค่ะ แล้วไปเปิดตาอ่ะแล้วก็เอาตัวนี้ เอาขึ้นไปข้างบนเนาะข้างบนดีไหมอ่ะเสร็จแล้วเราไปลูกศรสี่ทิศ โอ้ เราก็ไปย่อเขาแล้วก็ไปหมุน อ่ะ ติ๊กถูกไปก่อนมันยาวไปเห็นไหม เราก็ไปปรับมันใหม่รูปแบบมุมมองนี่แหละอ่ะไปย่อมันไปทำบิดเบี้ยวยังไงก็ได้ค่ะให้ให้เขาแบบ ได้ทรงเนี้ย ติ๊กถูกอ่า แล้วเราก็เอา เปิดตาตัวนี้เอาตัวเนี้ยให้มันอยู่ข้างใต้นี้อ่าจับมันลงมาให้อยู่ข้างใต้ ให้เขาซ่อนอยู่ข้างหลังเห็นปะให้เขาซ่อนอยู่ข้างหลัง อ่าแล้วก็ไปลูกศรสี่ทิศอีกทีนึงค่ะอาจจะไปย่อเขาก็ได้ โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ เขาใหม่ ปรับปรับเขาใหม่ ให้เขาแฉกๆอ่ะ เอ๊ะประมาณนี้ อาติ๊กถูก ได้แหละ ได้แหละ <laughs> ได้แล้ว อันนี้ลบก่อนนะ อยู่ layer ไหน layer เขียว โอเค เราได้แล้ว โอเคไหม